สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยเฮียป้อไทยยางยนต์จันทบุรีครับวันนี้จะมารีวิวรถ Raptor นะครับซึ่งทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่า Raptor ระบบช่วงล่างเนี่ยได้อุปกรณ์ตกแต่ง shockup มาที่ค่อนข้างดี แต่คันนี้ลูกค้าเข้ามาใส่ยาง BF Goodrich KO2 นะครับซึ่งไซส์ยางเป็นไซส์ 315 70 17 แน่นอนเมื่อไซส์ diameter ยางใหญ่ขึ้น เพื่อให้เกิดความสวยงามของรถก็จะต้องปรับทรงให้มีช่องระหว่างบังโคลนกับหน้ายางให้ดูสบายๆนะครับคันนี้ผมเลยแนะนำลูกค้าให้ใส่สปริงยกของ TJM นะครับซึ่งเป็น Progressive Spring หลังจากติดตั้งแล้วไปลองนั่ง feeling ทำให้สมรรถนะของโช้คที่ดีอยู่แล้วเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะได้ทรงรถที่ balance ซึ่งสปริง TJM เขาจะดีไซน์ความสูงต่ำของหน้าหลังมาได้พอดี เพราะปกติ Raptor เป็นรถที่จาก standard จากโรงงานประกอบหน้ารถจะทิ่มนะครับก็คือศัพท์ชาวบ้านคือหน้ารถเนี่ยมันทิ่มจะทำให้ทรงดูไม่ balance ไม่หล่อ TJM ก็เลยจัดทรงมาโดยสปริงชุดนี้กำหนดความสูงขึ้นมาด้านหน้าสูงขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว ด้านหลังเนี่ยขึ้นมาจาก standard ประมาณ 1 นิ้วทำให้เกิดทรงที่ดูแล้วค่อนข้าง balance ทั้งหน้าและหลังนะครับจากที่ผมได้ไปขับความนุ่มนวลเนี่ยดีขึ้นกว่าสปริงเดิมเยอะนะครับเพราะว่าสปริงเดิมๆจากโรงงานประกอบคนที่ใช้ Raptor จะทราบอยู่แล้วว่า พอใช้มาระยะหนึ่งสปริงที่ติดจากโรงงานมันจะค่อนข้างล้าแล้วก็ทรุดลงนะครับอุปกรณ์ตกแต่งชุดนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผู้ใดสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับยินดีให้บริการครับขอบคุณมากครับ